ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ร้าน Modernhair Shop นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ใบมีดโกนนะครับสำหรับด้ามมีดโกนสองแบบนี้นะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบประกบใบนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสอ่าจะมีตัวล็อกนะครับ เราง้าออกมา ตรงปลายด้ามมีดโกนมันจะมีช่องนะครับ แล้วก็ง้างออกมาปั๊บนี่นะไม่ค่อยโฟกัสอ่าจะมีช่องนะครับ เราเตรียมใบมีดโกนนะครับ ใบสองคมที่เราหักครึ่งมาเรียบร้อยนะครับ เราจะนำมาใส่ในร่องนะครับ มันจะมีร่องตัวล็อกพอดี แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ประกบมันเข้าไปนะเพียงแค่นี้เราก็ใส่ล็อก เพียงแค่นี้ครับ ใช้งานง่ายๆเลยครับขออนุญาตถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้ามต่อไปกันบ้างครับ ด้ามต่อไปด้ามแบบนี้จะเป็นด้ามสไลด์นะครับ จะมีตัวโยกนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ล็อกมันก็จะโผล่ออกมา แล้วก็เตรียมใบมีด ใบมีดให้ใส่ลงล็อกพอดีกับมันนะครับ แล้วเราก็ดันด้ามเข้าไป นี่ครับ เพียงแค่นี้ครับ ใช้งานง่ายๆเลยครับ นี่เห็นไหมเวลาเราจะถอดใบแล้วก็สไลด์ออกมานะครับ นี่ใช้งานง่ายๆครับผมท่านใดสนใจก็ inbox ได้ที่เพจได้เลยครับ ขอบคุณครับ